ธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์เรื่อง ทรงตรัสว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนที่ต้องเร่งกระทำ ภิกษุทั้งหลาย ถ้าภิกษุไม่เป็นผู้ฉลาดในวาระจิตของผู้อื่นไซ เมื่อเป็นเช่นนั้น เธอพึงทำความสำเนียกว่า เราจักเป็นผู้ฉลาดในวาระจิตแห่งตน ดังนี้เถิด ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้ฉลาดในวาระจิตแห่งตนเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนชายหนุ่มหญิงสาวที่ชอบแต่งตัว ส่องดูเงาหน้าของตนที่แว่นส่องหน้า หรือที่ภาชนะน้ำ อันบริสุทธิ์หมดจดใสสะอาด ถ้าเห็นธุลีหรือต่อมที่หน้า ก็พยายามนำธุลีหรือต่อมนั้นออกเสีย ถ้าไม่เห็นธุลีหรือต่อม ก็ยินดีพอใจว่า เป็นลาภหนอ บริสุทธิ์ดีแล้วหนอ ข้อนี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย การพิจารณาของภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกัน คือ จะมีอุปการะมากในกุศลธรรมทั้งหลาย ในเมื่อเธอพิจารณาว่า เรามีชีวิตอยู่โดยมาก โดยมีอภิชฌา หรือไม่มีอภิชฌา เรามีชีวิตอยู่โดยมาก โดยมีจิตพยาบาทหรือไม่มีจิตพยาบาท เรามีชีวิตอยู่โดยมาก โดยมีถินมิทะกลุ่มรุมหรือปราศจากถินมิทะ เรามีชีวิตอยู่โดยมาก โดยมีความฟุ้งซ่าน หรือไม่ฟุ้งซ่าน เรามีชีวิตอยู่โดยมาก โดยมีวิจิกิจฉา หรือหมดวิจิกิจฉา เรามีชีวิตอยู่โดยมาก โดยเป็นผู้มักโกรธ หรือเป็นผู้ไม่มักโกรธ เรามีชีวิตอยู่โดยมาก โดยมีจิตเศร้าหมอง หรือไม่มีจิตเศร้าหมอง เรามีชีวิตอยู่โดยมาก โดยมีกายอันเครียดครัดในการปฏิบัติธรรม หรือมีกายไม่เครียดครัด เรามีชีวิตอยู่โดยมาก โดยเป็นผู้เกียจคร้านหรือเป็นผู้ปรารภความเพียร เรามีชีวิตอยู่โดยมาก โดยมีจิตตั้งมั่น หรือไม่มีจิตตั้งมั่นดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ถ้าภิกษุพิจารณาอยู่รู้สึกว่า เราอยู่โดยมาก โดยความเป็นผู้มากด้วยอภิชฌา มีจิตพยาบาท มีทินะมิทะกลุ่มรุม ฟุ้งซ่าน มีวิจิกิจฉา มักโกรธ มีจิตเศร้าหมอง มีกายอันเครียดครัด เกียจคร้าน มีจิตไม่ตั้งมั่น ดังนี้แล้ว ภิกษุนั้นพึงกระทำซึ่งฉันทะความพอใจ วายามะความพยายาม อุตสาหะอุโสลหีความขมักเขม้น อัปปติวานีความไม่ถอยหลัง สติและสัมปชัญญะอย่างแรงกล้า เพื่อละเสียซึ่งธรรมอันเป็นบาปอกุศลเหล่านั้น เช่นเดียวกับบุคคล ผู้มีเสื้อผ้าหรือศีรษะ อันไฟลุกโพลงแล้ว จะพึงทำฉันทะวายามะ อุตสาหะอุโสลหี อัปปติวานี สติและสัมปชัญญะ อันแรงกล้า เพื่อจะดับไฟที่เสื้อผ้าหรือที่ศีรษะนั้นเสีย ฉันใดก็ฉะนั้น ภิกษุทั้งหลาย ถ้าภิกษุพิจารณาอยู่ รู้สึกว่า เราอยู่โดยมาก โดยความเป็นผู้ไม่มีอภิชฌา ไม่มีจิตพยาบาท ไม่มีถีนมิทะกลุ่มรุม ไม่ฟุ้งซ่าน หมดวิจิกิจฉา ไม่มักโกรธ มีจิตไม่เศร้าหมอง มีกายไม่เครียดครัด ปรารภความเพียร มีจิตตั้งมั่น ดังนี้แล้ว ภิกษุนั้น พึงตั้งอยู่ในกุศลธรรมนั้นแหละ แล้วประกอบโยคะกรรม เพื่อความสิ้นอาสวะทั้งหลายที่ยิ่งขึ้นไป